สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ยังอยู่ที่พะเยานะ อยู่ณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านตุ้ม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาจ้ะ เจ๊จะมาแนะนำร้าน กวนคาเฟ่นะจ๊ะ อยู่เป็นร้านกาแฟที่ว่าน่านั่งมากในพะเยาร้านหนึ่งนะจ๊ะ เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจ้ะ มีบริหารการอาหารด้วยนะ กาแฟที่นี่ร้านนี้เขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ น่านั่งมากเลยเพื่อนๆบรรยากาศร่มเย็นจ้ะ นี่จ้ะ ชื่อกวนคาเฟ่ ตะกี้เจ๊สั่งไปนะ เค้กกล้วยหอม จะที่นี่จะแปลกอย่างอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ เค้กกล้วยหอมเขานะปกติ เราเคยกินเค้กกล้วยหอมที่ทั่วไปใช่ไหม จะเป็นชิ้นเค้กอย่างเดียวจ้ะ แต่ว่าร้านนี้เขาจะมีกล้วยหอมวางไว้ข้างบน เป็น signature ของร้านนะจ๊ะ แปลกใหม่มาก แล้วก็หอมนะ เจ๊กินไปแล้ว อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นบ้านของนะจ๊ะ บรรยากาศภายในร้านนะ จะเป็นบ้านด้วย นี่จ้ะ ร่มเย็นมากเลยจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่านะ จึงเงียบๆหน่อย นี่จ้ะ ร้านน่านั่งมากเลย นี่จ้ะ นี่ไงเพื่อนๆ เค้กกล้วยหอมเขานะ signature เขา น่ากินมากเลยจ้ะ ขนมก็ทำเองนะเนี่ย เขาบอก อร่อย เจ๊กินมาแล้ว อร่อยมากเลย จ้ะ นี่จ้ะ เป็น เป็น เป็นบรรยากาศภายในร้าน วันนี้เจ๊สั่งชาเขียวนะ กินสักกินไปแล้วดื่มไปแล้วนิดนึง อร่อย นี่จ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศภายในร้านนะจ๊ะ น่านั่งมากเลย ตกแต่งได้คลาสสิก จ้ะ จ้า เป็นร้านหนึ่งร้านที่ขอแนะนำนะจ๊ะ ถ้ามาเมืองพะเยาอย่าลืมมานะร้านนี้จ้ะ ขนมทำเองนะ มีเมนู มีเมนู มีอาหารด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดกุ้ง จ้ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ